สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นานๆได้นะครับเจอกันทีนะครับในช่อง นะครับ มหามุนีสเปเชี่ยล ก็ นะครับฝากติดตามนะครับฝากดูคลิปย้อนหลัง นะครับสำหรับนะครับทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับในตาม นะครับมาข่าวสารข้อมูลเรื่องราวต่างๆบนโลกออนไลน์ พร้อมกับนะครับคิด แล้วก็แสดงความคิดเห็นไปร่วมกัน นะครับในประเด็นร้อนแรงนะครับในเรื่องราวต่างๆบนโลกโซเชียลอย่างมากมาย นะครับท่านใดมีการนะครับแสดงความคิดเห็นอะไรก็แสดงกันออกมานะครับคลิปนี้เนี่ยผมมาแว็บเดียว นะครับเพราะว่าหล่อเลี้ยงช่องนะครับมันไม่ได้ไลฟ์เลย นะครับก็ยังไงฝากนะครับทุกท่านติดตามดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย นะครับเรื่องราวตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดุดันนะครับเดือดดาลอะไรก็แล้วแต่นะครับในบ้านสีกอ นะครับซึ่งนะครับสองวีรบุรุษนะครับก็คือเสี่ยตือนะครับกับเสี่ยแคะนะครับไปสร้างนะครับ วีรกรรมความเป็นคนดีนะครับโดยการยื่นร้องเรียนนะครับตรวจสอบพื้นที่ นะครับของชาวบ้าน <laughs> นะครับพลเมืองดี นะครับ ดูแล้วพวกนี้ผมมองดูแล้วคนพวกนี้ถ้าขืนทำแบบนี้ตายโหง นะครับผมดูสภาพแล้วตายโหง ยังไม่ไปเจอตอเท่านั้นเอง นะครับ ยังไม่เจอตอ อนาคตแน่นอนนะผมดูแล้วไม่น่ารอด คือผมจะต้องบอกให้เข้าใจง่ายๆครับในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยพี่น้องประชาชนที่มีพื้นที่อยู่ในที่สปก.ก็ดีสคก็ดี นะครับหรือป่าสงวนก็ดีนะครับป่าไม้แห่งชาติก็ดี นะครับก็คือ ปกติมันก็ผิดกันทั้งประเทศแหละครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับป่าไม้เขาไม่ได้ค่อยเข้าไปยุ่งหรอก นะครับถ้าทำมาหากินไม่ไปบุกล้ำนะครับขึ้นภูเขาอ่ะนะครับเป็นพื้นที่ราบอ่ะนะครับเขาก็ไม่ค่อยยุ่งหรอก นะครับถ้าไม่มีคนร้องเรียนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่เข้ามาตรวจสอบเขาก็ไม่เข้ามายุ่งหรอกเขาก็ถือว่าคนที่ใช้สอยอยู่คือประชาชนคือราษฎรนะครับเขาใช้ทำกิน นะครับไม่ได้ครอบครองสิทธิ์ นะครับเพราะมันครอบครองสิทธิ์ไม่ได้อยู่แล้วพื้นที่ป่าไม้อะ มันครอบครองสิทธิ์ไม่ได้หรอกแต่นะครับเขาก็แกล้งเอาหูไปตาเอานาไปไร่นะครับอยากให้ประชาชนทำกินบางคนทำกินมาสิบปี บางคนทำกินมาห้าปีเขาก็ให้ทำไปอย่างนั้นแหละ นะครับทั้งทั้งที่เขาก็รู้ว่ามันผิดกฎหมายแต่เขาก็สงสารประชาชนตาดำๆใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกนี้มันนึกว่า ตัวมันไปร้องป่าไม้ <laughs> นะครับให้ตรวจสอบที่ชาวบ้านมันคิดว่าการทำอย่างนี้เป็นคือเด็กอ่ะมันไม่เข้าใจอ่ะประสบการณ์มันไม่มีอ่ะ นะครับมันคิดว่าการตรวจสอบนี้คือฮีโร่มีแต่คนเขาเกลียดนะครับ นี่ และที่สำคัญที่สุดคือคนนะครับในหมู่บ้านเนี่ยนะครับไม่สามัคคี นะครับนี่สุดท้ายก็นะครับตายกันทั้งหมู่บ้านเพราะไอ้พวกนั้นมันกระหายคอนเทนต์จะตาย นะครับมันก็หายคอนเทนต์ นะครับแล้วก็ไม่ไม่วางจิตวางใจกัน นะครับส่วนส่วนทนายของพวกมันเนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอกครับพวกนั้นเขาทำมาหากิน นะครับมันให้เขาทำอะไรมันก็ทำเพราะมันต้องจ่ายเงินถูกต้องป่ะ แต่ถ้าถามบอกว่าทำไปเรื่อยๆแล้วจะให้มันติดค่าทนายไว้บ่อยๆก็ไม่ไหว นะครับเขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัว ผมถึงไม่ค่อยไปยุ่งกับพวกมันไงเพราะว่าพวกมันทำคอนเทนต์เสียตังค์ นะครับ นะครับนี่ก็โดนเยอะนะครับก็รอดูครับว่าเขาจะยังไงกัน เห็นไหมผมบอกแล้วว่านะครับถ้าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าทนายลูกัสทำไม่มีรอดหรอกโอ้โหโอกาสรอดยากมากเพราะเขา เขายืนยันแม้กระทั่งในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับระบบการเชื่อมโยงสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถยืนยันการันตีได้ว่าเป็นคุณนะครับ นะครับจิตวิทยาเขาสูงจะตายไม่งั้นดีกรีปริญญาโทด้วยนั่นนะครับจะต่อปริญญาเอกแล้ว นะครับว่าที่อัยการว่าที่นะครับผู้พิพากษาได้นั่นน่ะ นะครับเขาไม่ใช่เล่นเวลาเขาน่าเสร็จเขาพิจารณาไต่ตอง นะครับในรูปแบบของผู้พิพากษาเลย ไม่ใช่ของเล่น นะครับถ้าโดนมือทนายลูกัสไปนี่โอกาสรอดยาก นะครับไม่ผิดมากก็ผิดน้อย ทีมงานเขาทนายเขาเครือข่ายทั่วประเทศแต่เขาไม่ไม่โชว์อ่ะเข้าใจไหมเขาไม่แสดง เข้าใจความหมายไหมเขาไม่หิวแสงอ่ะ เนี่ยเป็นทนายที่ไม่หิวแสงอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะเขาทำงานอย่างเดียว นะครับอยู่กับครอบครัวเขาไม่เขาไม่ใครจะด่าเขาเขาไม่ว่าเลยนะใครอยากจะด่าเขาก็ด่าไปนะครับเขาก็ไปเงียบๆเนี่ยแล้วไม่มีนะไม่มีแบบมามานั่งโพสต์หรืออะไรแบบนี้กับใครนะ นะครับมีแต่นั่งทำนะครับเขียนในเฟซลองใครเข้าไปติดตามในเฟซแกดูดิ นะครับเรียบง่ายมาก นะครับตั้งแต่ผมอยู่ในวงการทนายมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นทนายหนุ่มที่แบบ คือเป็นคนที่ช่วยเหลือประชาชนซะส่วนใหญ่ นะครับรับหมด นะครับแล้วให้อภัยและอีกท่านหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับในบรรดาทนายยุคใหม่ทนายโนบิ นะครับ คนนี้คมเฉียบเฉียบขาด นะครับแล้วก็ความเมตตาสูง นะครับ เคยปะทะกันมาแล้วนะครับรู้หมดแล้วนะครับใครนิสัยยังไง ใช่ครับ พอๆกับทนายอนันตชัยอ่ะนะครับทนายลูกัสอ่ะพอๆกันน่ะ แต่แตกต่างกันแค่ประสบการณ์แค่นั้นเอง น่ากลัว โอเคครับเนาะเดี๋ยวเหลืออีกสักแปดนาที นะครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นช่องใหม่นะครับต้องหล่อเลี้ยงช่องไป แต่ก็ช่องที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็เป็น ช่อง มหามุนีไม่มีใครใหญ่เกินกรรม นะครับตอนนี้ก็จะห้าหมื่นแล้วมั้ง จะห้าหมื่นซับแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน นะครับรายได้จากการช่องก็นะครับเอามาหล่อเลี้ยงครอบครัว นะครับสบายๆนะครับไม่กุเรื่องไม่สร้างข่าว นะครับหรือพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริง นะครับบนสังคมโลกออนไลน์ นะครับเพื่อให้มันข่าวสะอาด นะครับใช้เหตุใช้ผล นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปงานมานะครับเป็นงานนวราตรี นะครับ นี่นะบุญดูเลยนะครับในบรรดาร่างทรงทุกคนนะครับสำนักสักยันต์หรืออะไรไม่มีหรอกครับ มีสำนักผมสำนักเดียวนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับเขาไม่ยุ่ง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมทำอะไรเนี่ยไม่ไม่มีนะนะครับเสียหายมาตั้งแต่สมัยบีฟักโกดไม่มีหรอก และสิ่งที่ผมนำเสนอคือความรู้โดยตรง นะครับมีการจำแนกนะครับมีการอธิบาย นะครับพวกกินเกียนเนี่ยเขารู้ดี ไม่มีใครเข้ามายุ่งหรอกเพราะเขารู้ <laughs> ผมปราบหมดนะครับผมปราบทุกเพจ นะครับ รู้จักอาจารย์ทอมมี่ไหมครับอาจารย์ทอมมี่รู้จักครับ เนี่ยอาจารย์ทอมมี่ก็เป็นครูบาอาจารย์รุ่นน้อง นี่ครับรุ่นน้อง น่าจะอยู่อาจารย์ทอมมี่ท่านอยู่ อาจารย์ทอมมี่ท่านอยู่ ฮ่องกง นะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ นะครับเป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีภรรยาอยู่ฮ่องกง ใช่นิสัยดีมากนะ นักเลงนะครับ ใจใหญ่โอ้ นะครับ เท่าไหร่เท่ากันน่ะวันนี้ มันรู้จักอะถึงกันหมดแหละครับเนี่ยถ้าเอ่ยนามปู่มหามุนีไปนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วเขารู้จักกันทั้งหมด นี่ครับปู่ใจใหญ่ไหมปู่มีแต่หำใหญ่ <laughs> ใจใหญ่ไม่มี มีแต่หำใหญ่ นี่ครับพวกนี้จะรู้นิสัยผมดีนะครับครูบาอาจารย์ไม่รู้นิสัยผมดีผมไม่เป็นคนที่ไม่เอาหมู่พวกถ้าผิดขึ้นมาก็ว่าตามไปตามผิด นะครับแต่ช่วยเหลือกัน นะครับผิดก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ก็ช่วยเหลือกัน นะครับแต่ไม่เข้าข้างโดยเด็ดขาด ไม่ใช่ว่าเพื่อนพ้องผิดแล้วเราจะไปบอกว่าถูกมันไม่ได้ผิดก็คือผิดผิดเราก็ขอโทษแทนหมู่พวกให้ นะครับเรื่องอะไรต่างๆอ่ะสังคมอ่ะเขาเข้าใจง่ายมันอยู่ที่การวางตัว นะครับเมื่อก่อนมีปัญหากันมากๆเพราะเรานะครับเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับ ที่ปัญหามันลามปามกันมันบานปลายเพราะความที่เราแข็งเกินไป เราไม่รู้จักการอ่อนย่อหย่อนนะครับเราไม่รู้จักสภาวะสังคมส่วนรวม บางทีเราก็ต้องรู้จักความเกรงใจ ความเกรงใจเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเอาประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยมันของตายอยู่แล้ว ผมถึงบอกไงครับอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตผมไปทุกวงการ ไม่ว่าการเมืองนะครับเนี่ยวงการนะครับทุกที่ผมไปหมด ไปในเพื่อศึกษาเอ๊ะเขาเป็นอยู่กันยังไงเนาะเขาทำกันแบบไหนเนาะ นะครับแล้วก็เอามานั่งนะครับเก็บไว้เป็นประสบการณ์ เจอนะครับปุ๊บตูมเราก็จะได้รู้โอ้ยอันนี้ของปลอมและอันนี้เท็จและ นี่ครับอันนี้มั่วแล้ว นี่ครับแล้วมันก็จะพาเสียกันหมดถ้าเราไม่ไม่หะไว้ เราไม่ได้กล่าวโทษแต่ก็นะครับเตือนสติกัน แต่ถ้าเตือนสติแล้วมาด่าผมนะผม นี่ครับจัดยับเลย เอาไว้แบบว่าที่ยืนในสังคมไม่มี ไม่ได้ผมมัน ไม่ได้สนใจผมเอาความถูกต้องไม่เอาความถูกใจ คุณจะมีหน้าตาคุณจะร่ำรวยมาจากไหนเราไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าสังคมมันต้องอยู่กันนะครับแบบผาสุก นะครับสบายๆ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันช่องต่อไปครับฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ นะครับลองเครื่องก่อน